เคยได้ยินข่าวว่าขโมยขึ้นบ้านบ่แม่เฒ่า
แม่น
เอ้าแม่นอีหลีบ่นี่
เอ้า คนบ่อยู่บ่
บ่อยู่นอนอยู่ในพุ่นขึ้นกลางคืนดึกเที่ยงคืน
เอ้า
นอนบ่เมื่อยเฮ็ดเฮือนนี่แหละเฮ็ดนอนก็บ่ได้สังเกตเนาะแล้วยินอยู่เสียงหมาเห่าก็บ่ได้สังเกต
คิดว่าคนไกลไปไกลมา
โดย
แม่น
อืม
มานี่เลยพอดี11โมงนะเฮ็ดเฮือนครัวนี่แหละเฮ็ดเฮือนใหญ่และเพิ่นแล้วไป
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็สิเข้ามาหาทางลุงจอยหรือว่าลุงเตี้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็ยังบ่ฮู้ชัดเจนชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้ยินแต่ทีมงานเอิ้นชื่อเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็บ่เคยเข้าหาหรือว่าไปถ่ายไปถามโอ้ลมนำเพิ่นเนาะพี่น้องหลังจากที่เพิ่นยกย้ายมาแต่พู้นพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เทิงพู้นน่ะพี่น้องทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนเพิ่นก็ยกย้ายเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานอยู่ในนี้ว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โหสบายดีเด้อลุงไปทางใด
เออไปตักน้ำไป
ตักน้ำ
ไปตักน้ำตักน้ำอยู่
เอ
โดย
ไสน่ะน้ำสร้างนี้
อ
ว่างเวียกตักที่นี่แหละ
โอ
เออ
ป้า
้
เออๆๆ
เจ้าอยู่ทางเรือน
โอ้โดย
เออ
แล้วเวียกแล้ววางตักน้ำ
โดยจ้ะ
โอ
แรง้ก็ไปเอาแม่เอางัวมาแล้วมันเลี้ยงแม่ให้เพิ่นลุงก็
ยโดยๆ
โอ้เลี้ยงแบะให้เพิ่นตอนนี้อยู่ไสซะแบะ
เออ โดยๆ
ปล่อยไปในป่าแล้วต้องไปทางไหนและคำบ่แล้วมันมา
โอ้
ค่ำมาเองเนาะ
ไปตักน้ำ
เอาซะให้เพิ่น
โดยโดยโดย
ขอบใจ
ไปตักน้ำแล้วไปลม
โดยโดยโดย
ทาง นำแม่ป้ามุเพิ่น
โดยอะสบายดีเด้อโดยสบายดีเช่นกัน
โดยสบายดีทางสาวนวลเนาะโดย มานำกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออเข้าพร้อมเดียวกัน
ว้าสาวนวล
อา
เรือนเราคักแท้เนาะ
เนาะ คักอีหลีอันนี้มันหยังเด้บ่อนนั่งชมวิวบ่อันนี้
ชมวิวเด้อ
<laughs>
โอ้คักๆๆๆ
อา คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่เรือนอยู่บ่
ว่าสิอยู่เรือนเนาะ
โอ้เฮ็ดส่ำนี้ก็พออยู่เด้เนาะ
อืมโถทางใดเด้ผู้นั่งอยู่พู้
ไปด
อาโดยีสบายดีแม่ตู้
เฮ็ดหยังแหน่โดยสบายดีเด้อแม่ตู้เด้
อา ผู้ข้างในข้างนอกเพิ่น
อ โดยโอ้สบายดีเด้อศรีภรรยาเอาผ่านเพิ่นเด้อครั้งที่สองที่เราได้มาสัมผัสเนาะ
บ่
อันนี้หันเรือนครัวบ่นี่แม่เฒ่า
เออสบายดีเด้ อ
โดย
อาผู้นั้นบ่ไข้น่ะ
โดย
ได้ยินแต่พ่อเพิ่นเว้า
ลิ้น แหละ
ลิ้นแล้วบ่ใส่เสื้อแขนยาวให้ลูกแหน่ แล้วก็ใส่หมวก
มาจะหน่อยใส่เมื่อส่งเพิ่น
หัวขี้งัวบ่ออกบ่อันนั้นหรือว่าแนวใด
พ่อเพิ่นบ่ทันได้ตัด อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่นไข้ยังบ่ทันได้
เออ
ล้างหัวให้เพิ่น
เจ้าต้องล้างหัวให้ลูกดู๋ๆ อันเป็นน้ำยาอิหยังยาเด็กน้อยสระหัวเด้
โดย โดย
มันสิออกมึนๆ เจ้าค่อยมาเขี่ยมาสระแต่ละมื้อ เป็นน้ำอุ่นก็ได้
โดย
เออมันก็สิออกไคกว่าปะไว้นำหัวลูกแบบนั้น เดี๋ยวมันสิเป็นทางอื่นขี้หิดขี้เหื้อน กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดย
กินกับหยังเด้มื้อนี้เนาะ
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ เออเออๆโดยอะขอตัวไปคุยโอ้ลมกับแม่ตู้ก่อนเด้อ
โดย
โดยโดยโดย พี่น้องเอ้ย สังกะสีเดือบ่นี่เนาะ
บ่ได้เด้อยังสิใส่เบื้องนั้นอยู่
เออ
เบื้องแป้นเรือน่ะ
โดยสบาย
โดย
สบายดี
ดีเด้อตู้เด้อสบายดีอีกรอบหนึ่ง
โดยโดยสบายดี
โดย
อาๆ
เคยได้ยินข่าวว่าขโมยขึ้นบ้านบ่แม่เฒ่า
แม่น
เอ้าแม่นอีหลีบ่นี่
อ้าว คนบ่อยู่บ่
บ่อยู่นอนอยู่ในพุ่นขึ้นกลางคืนดึกเที่ยงคืน
เอ้า
นอนบ่เมื่อยเฮ็ดเรือนนี่แหละเฮ็ดนอนบ่เมื่อย
เมื่อยแรง
เมื่อยเด้เมื่อยแรง
อืม
แล้วบ่เมื่อยบัดนี้พัดก็บ่ได้สังเกตเนาะแล้วยินอยู่เสียงหมาเห่าก็บ่ได้สังเกต
คิดว่าคนไกลไปไกลมา
โดย
แม่น
อืม
บัดนี้เลยพอดี11โมงนะเฮ็ดเรือนครัวนี่แหละเฮ็ดเรือนใหญ่แล้วเพิ่นละไปนอนลุงน้อยไปนอนนอนนอนเพิ่นก็เลี้ยวมาทางนี้ดอกไผ่พี่
โดย โดย
อ๋อ
เลี้ยวมาเบิ่งเพราะว่าเหล็กลวดนั่นไม้ออกหมด
อืม
มัดคักแน่เลยไม้ออกหมดแกะออกหมดยังลวดเส้นเดียว
โดย
แกะออกเลย
อืม
อ๋อ
อยู่สองคนบ่ซอดเมื่อยหยังเลยเนาะ
แล้วมัน สิแม่นมันคา
โดย
อืม
อันเหล็กลวดนั่นแหละ
นี่ก็ใส่ยานั่นบ่ <laughs> ยานอนหลับบ่สามมุก
คันสิดึงแฮงผัด ย้านอัน
อืมคือนอนนิ่งหั้นเนาะ
เนาะ เออ
บ่แล้วเมื่อยเฮ็ดอันนี้ก่อนนี้เสียงนอน
โอ้ คิดว่าเมื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
แม่น
อืม
บัดนี้หั้นเราบ่ได้เข้าไปเฮ็ดหยังบ่
บ่คันเข้าในน่ะรู้เมื่อ
โอ้
อันนี้อยู่ทางนอกพี้
จุดประสงค์สิเข้าไปหาหยังเดะเนาะสาวนวล
อันนี้พนักก็ยังบ่ได้เด้
แม่นๆ
โดย
อืม
ยังบ่ได้พนักนี่
แต่เครื่องของบ่ได้เสียหยังเนาะ
บ่
โอ้ก็ดีแหละเนาะ
อื ม
อืม
เบ็ดสิเอานี่แหละชูริเชียวนี่แหละ
โอ
โอ้
โอ้ๆๆๆสิแม่นพ่อพี่น้องเอ้ย
โซลาร์เซลล์หั้นอยู่นอกหรืออยู่ในอะน่ะ
อยู่นอกแล้วนี่ดอกนี่แต่อันแบบอัน
แพง
อิหยัง
เออผูกลงแล้วตักน้ำมาเลย
อันบอนอันนั้นมันเด้
โดย
อืม
เลยผูกเมียนนะเอาลวดมัดเมียน
โดย โดย
ก็ว่ามั่นใจแล้วคิดว่าสิบ่มีไผ
โอ้แสดงว่าจุดประสงค์เขาน่ะคืออยากขึ้นมาลักแผงโซลาร์เซลล์
อืม อืมอาจสิเอาอยากไปขายไปหยังนะเนาะ
อยากไปขายหั้น
โดย
เอ
แหละส่วนหลายนะ
อ๋อคิดว่าเอ้าเพิ่นมีจุดประสงค์หยังแท้ๆเพิ่นอยากได้แผง
อเออๆ
ก็อันแผงนั้นอยู่เทิงนั่นก็เอายับเข้ามาพี่
เออ
อืม
บ่ยับเข้ามาพี่บัด อันนั้นก็ขายได้คือกัน
โดย
อันนี้อันเป็นเงินเจ้าซื้อบ่หรือว่าเป็นแบบสายบุญเพิ่นช่วยเข้ามา
เพิ่นช่วยทั้งประเทศนะ
อ๋อ
โอ
ทั้งอัน
้
เออๆๆๆ
ฮ่องกงพู้น
โดย
อืม
เพิ่นฝากมาแล้วแม่น
ทั้งน้องเลยแม่นบ่ โอ้
ทั้งอ้ายทั้งน้องสาว
โดย
เพิ่น
อืม
โอ้
หาเงินเรียนเองเพิ่น
ผู้หญิงกับผู้ชาย
โดย
โอ้โดยๆๆยังดีที่ว่ามีญาติพี่น้อง
อายุเพิ่นเท่าไหร่เดะนะ จัก
แม่เฒ่านี้
บ่อันลูกชายลูกสาว
ผู้หญิงน่ะก็17 ปี
อืมอยากเห็นเด้เนาะสาวมุกเนาะคือบ่มาพ้อเพิ่นจักเทื่อเนาะ
โดย
ก็
อา
วันอาทิตย์นี่แหละให้เพิ่นมา
เนาะ
วันเสาร์วันอาทิตย์
มาดิน
อ๋อวันอาทิตย์
สิให้เพิ่นมา
แม่นมาดินมาเยี่ยมมายามเพิ่
มาเล่น
อืม
นแหน่เนาะ
นำว่ะ
อืม
เพิ่น ก็หาเงินเรียนเพิ่นนั่นแหละ
เพิ่นอยากเรียนบ่
เพิ่นเรียนได้คุมื้อนี้เพิ่นเรียนเพิ่นบ่อยากออก
อื ม อืมอือๆ
เพิ่นว่าบ่เป็นหยังก็อย่าขอให้มีความรู้เพิ่นว่า
โดยแม่นแหละ
เออ
เพราะว่าซุมื้อนี้เวลาเราหาเงินหาคำเราต้องใช้วุฒิการศึกษาใด
เพิ่นให้มีความ แม่นแหละ
เป็นอาวุธทำมาหากินเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าเราบ่เป็นหนังสือนี่ไปบ่รอดเดะใด
ไปบ่รอดแม่น
บ่สละเสลียวเนาะไปไสมาไสก็อ่านบ่ออกเขียนบ่ได้ก็ยาก
แม่น โดย ไปทางใดก็มีแต่ปากกึกอะอยู่ <laughs> บ่
แม่น
<laughs>
แม่นเด้อเนาะเว้าได้แต่
แหละ
แม่นๆ
ปากกึก
หมู่เว้าหมู่อ่านโตก็เฮ็ดจะหม้ออยู่
แม่น
มันก็บ่เป็นไป
แม่น
แม่นอ้าวดีแล้วยังว่าเพิ่นยังแบบมีความตั้งจิตตั้งใจเนาะเป็นมุกเป็นใจหาเงินเรียนส่งตัวเองเรียนหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้เพิ่นก็อยู่กับสองเฒ่าเพิ่น
โดย อยู่ช่องเท้า
เป็นแนวใดอยู่พี้กับอยู่พู้นแม่เฒ่า
อยู่ไสอยู่เทิง
อยู่บ่อนเก่าน่ะแม่นตัวใดคักกว่ากัน
ตัวนี้แหละค่ะ
เหมาะบ่หรือว่าแนว้
โอ
เหมาะ
ใด
มันอยู่ใกล้น้ำเด้ปลูกผักปลู
โอ้
เออ
กหมี่
เออๆ
พอได้กิน
โดย
ๆสิปลูกผักอยู่บ่
อืม
ปลูกหั้นแหละ
อ๋อ
มันน้ำใกล้เด้
โดย เลาก็เฮ็ดบ่อนเหมาะเจาะเนาะเลาก็เนาะ <laughs> โดย
เพื่อได้กินเนาะ
พอได้กิน
หรือว่าแม่ตู้บ่มาเลือกก่อนหมู่นี่ ฮะ
บ่นะเขาแหละลงมา
บ่
โอ
ก่อน
อ๋อแต่เพิ่นไปอยู่สวนในเนาะ
้
แม่น เขา
อืม
ลงมาเลือกแหละ จุเพิ่นน่ะลงมาเลือกก่อน
โดย
เขาว่าแม่ป้าบ่ลงบ่ลงมาก่อน
อา
<laughs>
มันจะลงนำหลัง
โดยลงมาผัดแฮ่งอันนั้นเนาะ ใกล้แฮ่งคักใกล้อยู่เนาะ
ลงมาก็เนาะ
น้องนี่กุ้มปีว่าน้องนี่เนาะ
น้องนี่บ่มันมีอยู่น้องเทิงเด้มันก็กุ้ม
ยังดีที่ว่าอันนั้นเด้เนาะสาวนวล
อาจสิบ่บก
มาพี่ยังว่ามีน้องมีหยังให้เราปลูกผักปลูกหมี่ก็พอได้กินได้แหละเนาะ
แม่น อืม คือมีบัวอีกได้สามหกเอ้ย
แม่น
อือ
มีหั้นแหละบ่นั่นชื่อแต
โอ้ข้อยอยากได้บัวนี่เด้
่
อาหารมัน จักไผสิซื้อของไผนอกจากเข้าตลาดตะลีเนาะ
โดย
ตลาดตะลีก็ไกลส่ำบ่จัก
โดย
ไกลเดะเนาะ
ตลาดนะ
โดย
คันอยู่บ้านน่ะพะลานพี้แหละ
โอ
ท้าวเพ้นก็บ่ฮอด
อืมอยู่ไกลเนาะ
อยู่ไกล
อยู่พี้ก็ดีแล้วซั้นเนาะ แบบว่าอย่างน้อยว่าเราบ่มีอยู่แต่ว่าเราก็หาเช้ากินค่ำกว่า
อืม
มันก็ไคกว่าอยู่บ้านเราอยู่
อืม
บ่แม่นเว้าแล้วเว้าขอโทษ อันแต่กี้เนาะ
โดย
ข้อยก็ยังน้อยหั้นนะ
โดย
น้อยก็น้อยได้สลิกสาวเลย
โดย
เกิบก็บ่มีย่างมาพะลานนี่
อืม
ถือตีนเปล่านี่แหละ
โดย
ไปตามขี้ดินทรายฮ้อนตีนจนแล่นใส่ป่าหญ้า
โดย อ๋อ
บ่มีเกิบ
อืม
โดย
ทุกข์เด้เป็นกำพร้าบ่มีพ่อพ่อปะแต่น้อยๆโดย
โอ้ เจ้าหั้นใด โอ้
เพิ่นปะ
อืม
แม่แต่น้อยๆพู้นแล้วก็
ที่มาเอาเพิ่นนี่ก็แบบผัวเดียวเมียเดียวบ่แม่ตู้
โดย
อืมได้ลูกสองคน
ในโลกห้าคน
โอ้ห้าคนพู้นใดเนาะ
ห้าคน
ห้าคนเลย
เออเออ
ตายสองยังสาม
ๆก็ถือว่า
ก็อดทนไปอยู่นำกันนี่แหละ
อืม
อืม
อด เพิ่นให้โตอันนั้นดีข้อยดี
อืม
คันว่าข้อยนี่ร้ายเพิ่นดี
อ๋อ
อดอยู่ไปนำกัน
ถ้าว่าศูนย์ใส่
โดย
จั่งอยู่
ศูนย์ก็ฮ้วยเนาะ
บ่ได้แหละ
<laughs>
ชวนสิชวนก็แตกเลย
แตกเลยแหล้วเนาะแม่ตู้เนาะ
บ่ได้เนาะ
แม่นแหละ
อืมคนเราก่อนสิเป็นครอบเป็นครัวคือว่าแหละ
โอ้ ยอดแท้ๆล่ะ
อดทนเอากันผิดหรือถูกก็อภัยให้กัน
แม่น
ถ้าว่ายังบ่เปลี่ยนบ่แปลงก็คือว่าแหละเนาะ
โดย
ต่างคนก็ต่างอยู่ก็คืออันสมัยใหม่เนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
คือรุ่นแบบอายุ20หรือ20ปลายรุ่นลูกนะ
โดย โดย
โดย
ความอดทนเขาบ่มีเนาะก็
โดย
โดย
แบบเป็นแม่ร้างนางหม้ายหลาย
โดย
โดย
คนแต่กี้คือว่าแหละอดทนหลายพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
โอ้ทางว่าถามมาแล้วพี่น้องเอ้ย
นางก็สิได้ อั่นกลับบ้านเด้อซะเด้อแม่เฒ่าเด้อ มื้อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมายาม
อา
จื่ออยู่บ่นางน่ะ
จื้อขอบอกขอบใจหลายๆเด้
จื่อ
<laughs> จื่ออ
<laughs>
อ
ยู่
จื่ออยู่บ่
ทั้งสองคนจื้อ
โดย โดย โดยแม่เฒ่ามีแต่มื้อหน้าพาใหม่เนาะ
ขอบอกขอบใจ โดยโดยโดย
ก็พู้นแหละทางสาวมุกดาก็เพิ่งจะเข้ามา สองเทื่อนี้
โดย
รอบแรกก็ให้ทางบ่าวพัดกับน้องบัวเพิ่นมาเอาไข่ให้แม่เฒ่าเป็นจั่งใด
โดย
อันนั้นอยู่ได้กินยังอยู่บ่
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ โดย มีแต่ว่ามื้อหน้าพาใหม่ลูกหลานสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อแม่เฒ่าเด้อ
โดยโดยโดย
โดยสำบายดีเด้อ
โดยขอบอกขอบใจหลายๆเด้
โดยแม่เฒ่า
อ
โดยกลับก่อนเช่นกันแหละข้อยก็ได้สามมุกเอ้ย
โดย
อาๆได้กลับก่อนเด้อมีตู้เด้ออยู่ดีมีแรงคือว่าแหละโดยสบายด
โดยโดยโดย ขอบอกขอบีใจเจ้าหลายๆให้ร่ำให้รวย
โดยแม่เฒ่า
มีเงินหลายๆเด้อ
โดย
อยู่ดีมี
โดยจั่งใดกลับก่อนเด้อมีตู้เด้อโดยสบายด
โดยโดยโดย
ถ่ายรูปเอาละหนึ่งสองสาม
ีโดย ก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ได้เข้ามาดิดมาเอ็นมาลมเนาะ ถามไถ่แม่ตู้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็คือบ่อนเพิ่นอยู่ก็คือแบบดินดอนตอนหญ้าแบบส่วนรวมหั้นแหละเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าไผเป็นเจ้าของ คือหลายผู้หลายคนว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ สิประมาณนี้เนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็เดินทางมาพี้พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้มาแวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะ ก็คือมาถามมาไถ่พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่เคยเข้าหาเพิ่นจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าครั้งนี้คือว่าครั้งแรกของสาวนวลที่เข้ามาหาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ จั่งใดจั่งใดก็ผิดพลาดประการใด สาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยถ้าเห็นโฆษณาของสาวนวลขึ้นก็อย่ากดข้ามเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งให้ทางสาวนวลจบแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ และสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี